สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ สมเด็จ หลวงปู่นาคนะครับ พอดีข้อความเข้านะ เผลอไปอ่านหน่อยหนึ่ง สมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับสองสี่เก้าห้านะครับพิมพ์เทวดาอกตันนะครับ พิมพ์นิยมของสายหลวงปู่นาค เนื้อสวยมากนะ เอาแปดร้อยนะครับ ในสายในในสายของเขาเนี่ยพันกว่านะครับเอาแปดร้อย เหรียญป่ามะไฟกระไดเงินนะครับป่ามะไฟกระไดเงิน ป่ามะไฟกระไดเงิน บล็อกนิยมนะครับตรง ด้านหลังเนี่ยตรงเนี่ยเขาจะเป็นรัศมีที่พื้นนะครับบล็อกนิยม ปีหนึ่งแปดป่ามะไฟนะครับกระไดเงินเอาพันสองนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท พระเปิมลำพูนเนื้อดิน หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนสุจินโน เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยหน้าตาติดชัดสวยๆอันนี้น่าจะติดจองนะหยิบผิด นางนะครับสมเด็จสามชั้นนะครับ ฝังตะกรุด นี่ก็หลวงปู่นาคนะครับสองสี่เก้าห้านะครับมีในหนังสือเหมือนกันนะพิมพ์มาตรฐาน หลวงปู่นาควัดระฆัง เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท ปกโพล่มเย็นปีสามเก้านะครับหลวงพ่อกวยนะครับย้อนยุค ปกโพล่มเย็นปีสามเก้า มีตาปั๊มนะครับ ขอบปิ้นนะครับตัวตัดเนี่ยดูง่ายนะครับ พระมีเกนะแต่เนื้อเนี่ยไม่ได้นะความคมชัดไม่ได้ ตอนพีคๆเนี่ยสองพันห้านะปกโพปีสามเก้าเนี่ย เอาพันสามแล้วกันนะครับเอาหนึ่งพันสามร้อยบาท พระอุ้มบาทเนื้อชินหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาปีหนึ่งสองนะครับ สองห้าหนึ่งสองเนื้อชินตะกั่ว อุ้มบาทปางอุ้มบาทเอาหนึ่งพันบาท หลวงพ่อเจียงรุ่นสามพระแก้วหลวงพ่อเจียงนะครับหนึ่งพันบาทเหมือนกัน แก้วหลวงพ่อเจียงรุ่นสามหนึ่งพันบาท เหรียญสารพัดรวยนะครับหลวงปู่หลิวนะเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาท ทันตัวหลวงปู่นะครับสามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญสบายทองนะครับ เอาสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาท หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ สี่ร้อยบาท หลวงพ่อชื่นวัดมาบข่านะครับปีหนึ่งแปด กระไหลทองนะฮะเอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อชื่นปีหนึ่งแปด พื้นที่เล่นกันแพงนะหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่า สมเด็จรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะครับ รูปเหมือนขี่เสือหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรส พระสวยมากนะครับจมูกโด่ง สวยคมชัดนะเอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาท เปิดโลกจิ๋วนะครับบล็อกทองคำนิยมนะครับ เปิดโลกจิ๋วหลวงปู่หลิวบล็อกทองคำนิยมเอาเก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยบาท เหรียญพระพุทธมิ่งมงคลสี่ร้อยบาทนะครับอาจารย์นำปลุกเสก ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ สี่ร้อยบาท พระหยกหินแกะนะครับ หลวงพ่อวิริยังสี่ร้อยบาทนะครับ ทำแกะจากหยก พระครูใบฎีกาเกี้ยงนะครับวัดสุทัศน์สองสี่เจ็ดหกนะฮะ พระครูใบฎีกาเกี้ยงเนี่ยผมอ่านประวัติมาเนี่ย ผงที่ท่านทำเนี่ยมาจาก ผงที่ท่านใช้เขียนกระดานนะเขียนกระดานชนวนแล้วก็ปลุกเสกนะตอนปลุกเสกเนี่ย รู้สึกเอ่อลงไว้ว่า ตัวหนังสือเนี่ยเดินได้เหมือนเหมือนปวกเหมือนเหมือนมดนะครับแล้วท่านก็ลบนะเพื่อทำเป็นมวลสารนะครับ เนี่ยพระครูใบฎีกาเกี้ยงเนี่ยไม่ธรรมดานะครับวัดสุทัศน์ เอา เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาทพอ พระผงเล็บมือกุเจ้ามูลนะครับ กรุงธนบุรีนะครับกทม สองสี่หกศูนย์หลวงปู่สุขวัดประคองร่วมเสกนะครับกุเจ้ามูล เอา เจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อยบาท เหรียญพระเด็จศึกนะครับได้มาอีกหนึ่งเหรียญ ห้าร้อยบาทนะฮะ สวยๆปีหนึ่งเจ็ดไอ้ปีศูนย์เจ็ดนะครับพระเด็จศึกจังหวัดพิษณุโลกปีศูนย์เจ็ดปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับห้าร้อยบาท กุมารทองนะครับหลวงพ่อ หลวงปู่หงนะฮะกุมารทองหลวงปู่หงเอาสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาท พร้อมกล่องนะฮะกุมารทองปู่หงสี่ร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ